สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมมารับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับ ช่วยกันกดเข้าไปคลิกที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่ตามที่ลูกศรชี้ตรงนี้เลยนะครับ ที่มุมขวาบนนะครับ เพื่อที่จะเปิดบทความนี้นะครับ อ่านและฟังกับผมไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนใครที่อยากรับฟังเองอ่านเอง เนื้อหากระชับเข้าใจง่ายอ่าน จบอย่างรวดเร็วนะครับ ก็สามารถกดคลิกเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ แต่ใครที่ต้องการให้ผมอ่านให้ฟังนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้จะยาวหน่อยนะครับ ประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมมารับฟังกันไปพร้อมๆกันนะครับ แต่อยากจะให้ช่วยกดคลิกเข้าไปตามที่ลูกศรที่ลูกศรชี้มุมขวามุมบนตรงนี้นะครับ ที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ แล้วก็เปิดเพื่อรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะว่าเป็นรูปปฏิทินนะครับสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้นะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับผม กดคลิกเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็มารับฟัง ไปพร้อมๆกันครับ อ่ะโอเคครับสำหรับ ในวันนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเอ่อเปิดปฏิทินนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็ จะมีเงินเข้านะครับวันไหนบ้างใช้จ่ายกับร้านค้าประเภทใดได้บ้างนะครับสำหรับ เงิน เจ็ดพัน บาท หรือ สามพันห้าร้อย บาทจำนวน สอง เดือน ในชื่อของโครงการเราชนะนะครับผม ในวันนี้นะครับก็เปิด ปฏิทินไทม์ไลน์นะครับว่ากลุ่มไหนได้เงินเมื่อไหร่นะครับ ก็ตามระยะเวลาของโครงการเนี่ยก็คือ ยี่สิบหก มกราคมนะครับจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับผม สำหรับ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ตามไทม์ไลน์หรือปฏิทินนะครับ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ผู้ที่ถือบัตรตรงนี้จะได้รับวงเงินครั้งแรกก็คือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หรือ เจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ทุก ทุกวันศุกร์ถึง ยี่สิบหก หรือมีนาคมนะครับ จะได้รับวงเงินตรงเนี้ยเพิ่มอีกนะครับ ก็คือครั้งละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถึง เจ็ดร้อย บาทอีกครั้งนะครับ ทุกศุกร์นะครับ ถึง ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ทุกศุกร์นะ ต่อด้วย สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ จะจ่ายวันสุดท้ายนะครับผม ตรงนี้คือสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้ที่มีรายได้ไม่เกินไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีเนี่ยนะครับ จะได้รับวงเงินนะครับ อยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ก็ตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยรวมๆจะได้เดือนหนึ่งก็ เอ่อขอไปครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะได้รวมเป็น สามพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้คิดเป็นต่อเดือนนะ สำหรับการจ่ายเงินทั้งหมดนะครับ ส่วนผู้ที่มีรายได้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ จะได้รับ ตกต่อเดือนอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้นะครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเมื่อไหร่หรือบัตรคนจนเนี่ยนะก็คือตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปตามรูปตรงภาพนี้เลยนะครับสามารถ แคปหน้าจอหรือถ่ายรูปเอาไว้ได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ ยังไม่เข้าใจนะครับอย่าลืม กดย้อนกลับไปคลิปวิดีโอหน้าแรกเมื่อกี้นะครับวินาทีแรกนะครับที่มีลูกศรชี้มุมขวาบนนะครับก็สามารถกดคลิกเข้าไปอ่านที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่ได้นะครับจะละเอียดกว่านะครับผมทำเป็นบทความสรุปไว้ให้แล้วนะครับจะเข้าใจนะครับผมจะเข้าใจง่ายมากนะครับถ้าท่านอ่านด้วยตัวท่านเองนะ ตรงนี้ผมก็มาอ่านให้ฟังสรุปให้ฟังนะครับผม โอเคครับ ก็คร่าวๆมีประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นปฏิทินตามไทม์ไลน์ก็คือวันที่ กุมภาพันธ์หกสี่เนี่ยจะมีวันที่ห้า สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหกนะครับส่วนมีนาคมหกสี่ ห้า สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหกเช่นกันนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้นะครับก็จะได้รับวงเงินเนี่ยรวมๆก็ตก สองพันแปดร้อย บาทไม่เกินนี้นะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับมาแจ้งให้ทราบสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดคลิกเข้าไปอ่านด้วยนะครับที่คำว่าที่นี่นะครับจะได้เข้าใจ ตรงกันและชัดเจนนะครับ จะได้เอ่อไม่สับสนนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ช่วงแนะนำแนะแนวจากข่าว สามทีวี มีสาระน่ารู้มากมายนะครับที่จะมาแนะนำแนะแนวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับข่าว สามทีวี เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้ข่าว สามทีวี ต้องคัดกรองข่าวเยอะมากมายนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่าบางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะเข้าใจสิทธิ์นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับผมในการช่วยเหลือต่างๆนานาจากภาครัฐนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พี่น้องตกข่าวนะครับผมข่าว สามทีวี อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอาชีพแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเงินเตรียมแผนสำรองเอาไว้สำหรับตัวเองด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเราหาจุดยืนไม่ได้เราก็ไปหาที่นั่งแทนนะครับตรงนี้ข่าว สามทีวี อยากบอกว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอย่าท้ออย่าถอยที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่ตัวเองจะพัฒนาตัวเองนะครับเราดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นการ search หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพว่าตอนนี้ค้าขายอะไรดีณปัจจุบันมีอะไรที่น่าสนใจที่พอจะมาขายได้พอมาทำรายได้พอที่จะสร้างอาชีพได้ดีกว่าดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูตลกไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินนะครับผมมันทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับฟ้าฝนก็พายุเข้านะครับก็เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทางข่าว สามทีวี ก็ได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆของภาครัฐนะครับว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะครับเพราะว่าข่าว สามทีวี ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้เลยนะครับข่าว สามทีวี ก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งข่าว สามทีวี ก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารที่ทั่วถึงนะครับวันนี้ข่าว สามทีวี มากระจายข่าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับ เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ